ทักทายอย่างเป็นทางการครับผมบัดนี้ เลื่อยเป็นท่อนไว้ก่อนครับ ให้มันเสมอกันก่อน เอาใส่ดากรถไถไปครับ ได้เก้าหลักครับผม เอาไปเฮ็ดหลักอันค้างบักแตงเนาะพ่อ ค้างบักแตงครับผม อยู่สวน คลิปนี้ก็สิเป็นวิธีการนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตัดไม้ไผ่พี้ละครับ ออกมาจากกอ ฮอดก็ขุดหลุมฝัง
เฮ็ดง่ายๆแบบโบราณโบราณ
แบบโบราณเอาจนเมื่อยเลยครับ <laughs> แบบโบราณ
มาหาหลักยาก
แต่ว่าไม้ไผ่
ยาก
ไม้ทะ ไม้ไผ่ก็เลือกเอาลำแก่ๆครับผม จั่งสิทนแหน่
สีสีสี
เลือกเอาเหง้ามันครับ มันจั่งสิตันตัน
อ่าปลายไฟเฮ็ดอันนั้นเอา แหงไผ่
เอาขึ้นรถไปกะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งวิธีการต่อไปครับบัดนี้ ขึ้นรถเรียบร้อยครับผม มัดไว้พร้อม ได้เก้าต้นครับ นี่ แกไปสวนครับ มีรถไถก็บ่ยากครับ เฮ็ดหยังกะ ทุ่นแรงได้หลายเติบครับผม พู้น สบายสบายเลย เห็นจื้นๆเปียกๆนี่มื้อวานฝนตกครับผม มื้อวานก็ฝนตกแรงแหน่อยู่ ก่อนก่อนนี่ก็มีแต่รินซื่อๆครับ ไป เดี๋ยวเรานำก้นไปครับผม โอ้ ทางเข้าไปสวนครับผม นี่เละตุ้มเป๊ะ อ่า สวนกะรกแน่ครับผม หญ้าบ่ทันได้ตัด อ่า ถอยไป หม้องสิปลูกก็มาไถเตรียมดินไว้เรียบร้อยครับผม นี่
ถึงสถานที่จริง
ไถเตรียมดินไว้นวลดีขนาดครับ หญ้าก็เริ่มโป่งแล้วครับนี่ <laughs> ถืกฝนเมื่อวาน
ผู้ใดอยากได้
หญ้าเริ่มโป่งแล้ว
ผู้ใดอยากได้แนวก็มาเอาเด้อหญ้ามายาลาบ คือว่าหญ้าพี่หมอ
นี่นะครับต้นพันธุ์เพิ่น นี่
ว่าเฮ็ดที่ก็เฮ็ดหญ้าเขียกง่าย
อันนี้แนว อยู่ในร่องบักขามครับผม ตอนนี้ก็สิปลูกบัก
นี่ให้บ่จำกัดเลยในนี่
ถั่วดิน กับอันข้าวโพดสลับกันไปแน่ครับ ฟังทั้งพุ่นก็ลงอ้อยคั้นน้ำ รอบนี้สิลงเป็นบักถั่วบักแตง
ปลูกพอได้กินนี่แหละบ่ได้ คิดขาย คันมันเหลือกินก็ได้ขาย
คันเหลือโจรก็จั่งได้กิน <laughs> เอา เอาลงรถครับผมบาดนี้ นะครับ อุปกรณ์เรา เป็นมือใหม่นะครับ มื้อวานนี้ขนไม้ไผ่ เที่ยวหนึ่ง ก็บ่ได้เฮ็ดต่อนะครับ มามื้อนี้ มื้อวานฝนตกครับ นี่ มื้อนี้เอา ปลายไม้ไผ่มานำนะครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์ แนวที่เราสิเฮ็ดนะครับ ไปครับ ลากไปหมองแปลงผักครับผม ไปขุดหลุมปลูกครับ อุปกรณ์ เสียมครับ นี่ ไปครับ
บ่ได้ใช้ดอกบักจุก เพิ่นแนมร่องอยู่บ่เต้เห็นบ่ร่อง แต่มันร่อง หึ
ทางลง เรียบร้อยครับผม หลักหนึ่ง อ่าขุดหลุมเรียบร้อยครับ หนึ่งแถวครับผม ฝังเสาสามเสาครับ เหลืออีกสองแถวครับผม ตัวนี้เราก็สิเอาขึ้นมาค้างไว้ แล้วก็เสือกมามัดครับผม ก็เอาไม้ไผ่มาตั้งตั้งตั้งเรียงไป ให้มันเป็นเครือเป็นเครือขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับผม สามแถว
แบบโบราณ
ก็ ตั้งเสาแล้วก็เอาอันนี้มาผ่านไปก่อนนะครับ จังหาเนี่ยมาตั้งมาตั้งสั้นขึ้น ให้มันเป็น ข้างขึ้นนะครับ พอเพิ่นว่าสิ ไปเอาขี้เลื่อยครับ มาใส่น้ำพื้นไปก่อน ปรุงดินก่อนครับผม เอา ไปใส่ดากรถไถมานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผม เรียบร้อยครับผม
หนึ่งแถว
หนึ่งแถว ค้างบักถั่ว
ค้างบักแตงตัวตึง
ค้างบักแตงบ่
อืม แตงก่อน
อัน ภาคกลางเขาเอิ้นหยังก่อค้างบัก
แตงล้าน แตงล้าน
<laughs>
นั่งร้านนะ
นี่
แตงล้านแตงนั่นนะแตงข้างเนาะ
ไปหาตัดอัน
ข้างข้างบักแตง
<laughs> ไปหาตัดเอาอันปลายมันครับ ตัวเพิ่นตัดถิ้มไว้ก็ไปเลือกเลือกมา ก็วิธี ถ่ายวิธีเฮ็ดให้เบิ่งครับ ตั้งแต่ตัดไม้ไผ่ตัดเสา
สูตรโบราณ
แบบโบราณ พรวนดินให้เบิ่งครับ ไปแก่ปุ๋ย เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตัวมีผลผลิตแล้วครับ อ่า นี่ครับผม ตัวที่ได้ผลผลิตเรียบร้อยครับ หน่วยก็ใกล้ได้กินแล้วครับ นี่ อันนี้บักแตง อืม พอกินแล้วครับนี่ พอกินแล้ว ก็ปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นต่อกันครับ พอดีตัวนี้ว่ายตัวที่เราเฮ็ดว่างหันก็ได้กินพอดีครับ ตัวนี้กำลังสิได้เก็บผลผลิตครับ ยังบ่ทันได้ซิมพอหน่วยเลย อันนี้ก็สิเป็นค้างบักถั่วนี่ครับ อ่า เดี๋ยวตัวนั้นยามปลูกอะ ยามมันโป่งก็สิพามาเบิ่งอีกครับ ว่าสิเป็นจั่งใด อ่า เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ